Bastards.
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกูจีเกมและเกม Zombie Monster อันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้ว คือกะจะเล่นให้ครบทุกด่านแต่ว่า วิวหรือว่า location อ้าวนี่นางเอกมาช่วยแล้วเห็นนะเห็นนางเอกละ เจอกันตั้งแต่ด่านสิบห้านี่ด่านที่ยี่สิบ มันจะเดิมๆหมด ก็เลยดัดมา ด่านสุดท้ายแล้วจะไป เล่นภาคสี่ให้ชม นางเอกมาแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงตุมตามตุมตามไปซ้อมซอมบี้ โอ้ ปืนก็หมดหมดเลยมั้งเนี่ยโอ้นี่ยัง <coughs> อ่ะ ไปดูตอนจบของเรื่องว่าเป็นยังไง มานางเอกจะตามเรามาละเซ็กซี่ไม่เบา ไม่ตายจะไปย่อดูทำ แต่นางเอกจะวิ่งผ่านเราไม่ได้มันจะวูบวาบวูบวาบ โอ้นี่แม็กหนึ่ง โอ้โหแม่นาง ขนาดนั้นเลยเหรอ <coughs> ขึ้นไป ออกจากอุโมงค์นี่ซะ มีการมาแอบ เห็นนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ มุมนี้ด้วยมั้งเนี่ย ชอบเหลือเกินเล่นท่าใส่นางเอกเลยดูดิแอนให้ดูเลยไขว้ขาเลยอ่ะโอ้โห เจ้ายวนนางเอกอ่ะ มันไส้ ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ สู้กันในป่า เนี่ยนางเอกอย่าเพิ่งไปมันจะวูบวาบ <laughs> ไม่รู้จักนางเอกก็โหดไหม เห็นแม็กไว้ก่อน คือจะปล่อยให้นางเอกผ่านจอไหมมันจะวูบวาบวูบวาบ ชิงลงมือก่อน เห็นไหมให้นางเอกโชว์
Regret facing me.
ปล่อยมาทำไมเนี่ยตัวเธอ เจ๊โหด <laughs> ขยิบตาตลอด เห็นไหมถ้านางเอกอยู่ข้างหน้ามันจะวูบวาบวูบวาบ อืมเป็นอะไรมันชอบตายเล่นท่ากันจังเลยฮะ ซอมบี้ แต่ละตัวนี่ ตายมีท่ามีทางทั้งนั้นเลยอ่ะ ไปเจ๊ไป เก็บยาก่อน ยิงปืนมาก ด่านนี้นมยานหมดแล้วนางเอก โดนปืนกระแทก <laughs> เจอกันครั้งแรก นึกว่าลูกโป่ง มาที่นี่ <laughs> โดนลูกซองถีบย้วยหมดเลย <laughs> ไป รุย เลี้ยวอีก
You'll regret facing me.
นั่น มึงวิ่งสวนกันทำไมวะเนี่ยหือ
I can take them together.
ดูซินะเยอะไหมนะแม่นางอ่ะ เคยกลัวอะไรที่ไหนหรอ เสียงนาง ไปรุมซอมบี้อ่ะ ดูซิคุณผู้ชมน่ะ
I can take them together.
โอ้โห กลัวซะเมื่อไหร่อ่ะ เจ๊โหดจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวดูยี่ห้อนี้ดิ โอ้โห อันนี้ละ เจ๊อย่าเบียดที่ นี่ใกล้จะพ้นละ เดี๋ยวคุณเธอจะกรูกันลงมา
I can take them together. Bastards!
โอ้โห เจไม่กลัวเลย ไปลุย มีไม่ใช่น้อยเลยอ่ะ โอ้โห หมูป่าคุณผู้ชมเลย
Another one for me. Bastards!
เจ๊ชอบมาบังหน้ากล้อง มันจะทำให้วูบวาบวูบวาบอะความสวยของเจ๊เป็นเหตุ ต้องออกไปข้างนอก ไปถล่มกันข้างนอกดีกว่าคุณผู้ชมไป เปรียวเพรียวแมนแมน
You won't be able to take a piece of me away.
เอาอยู่ไหนอะ
I can take them together.
มานี่มา มาให้เจ๊โหดจัดการดิ
Who's next?
อืม แล้วเจ๊จะวิ่งมาทำไมแล้วก็บอกมันวูบวาบ
I can take them together.
แต่ไอ้คิงคองให้เจ๊โหดจัดการ เหลืออีกตัวหนึ่ง มา มานี่มึงนะ โอ้สองตัวนี่ ว่ะ
Who's next?
เจ๊อย่ามาบังหน้ากล้องมัน วูบวาบโอ้โห
These things are heavy.
อื้อหือเจ๊กลัวซะเมื่อไหร่นะ อ่าหมดแล้วเราก็ไปเอาน้ำมันมาเติมรถ นี่อยู่นี่ เดี๋ยวพาดูวิวรอบๆก่อนก่อนจะไปอ่ะ นู่นรถอยู่นู่น อืม ไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไปได้คุณผู้ชม เจ๊นี่ก็เหลือเกิน สวยเลยอ่ะนะดูถ้ำสินะน่ะ เราเพิ่งออกจากถ้ำนี้มาน่ะ ดูก่อนจากคุณผู้ชมอ่ะ อืม ไปไปขึ้นรถกันพาเจ๊ นมย้วยไปขึ้นรถ โดนลูกซองที อ่าเปิดประตู จบครับคุณผู้ชมเนี่ย ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมนั่นนะครับเจอกันใหม่ ภาคสี่ สวัสดีครับ